คลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆในการประกอบชิ้นงานเหรียญโปรยทานข้าวต้มมัดในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆเตรียมชิ้นงานมาเลย แบบนี้ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะใช้กาวนะคะ ยิงยึดติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ ตามแบบในคลิปจะใช้กาว B7000 ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้กาวร้อนก็ได้แล้วแต่ความสะดวก จากนั้นนำอีกหนึ่งชิ้นมาประกบคู่กัน แบบนี้ค่ะ จะระยะให้ได้ตามความเหมาะสม และต่อไปค่ะเราก็จะใช้ในส่วนของดิ้นสีนะคะ ผูกมัดติด ตามแบบในคลิปจะใช้ดิ้นสีทองเส้นใหญ่ จะตัดอยู่ที่ความยาว 21 เซนติเมตรค่ะ จะตัดทั้งหมด 2 เส้น แล้วก็ผูกมัดย้ำแบบนี้ละค่ะให้แน่นกันหลุดนะคะ จากนั้นปลายดิ้น พับประกบไปฝั่งตรงข้ามแบบนี้เลย และอีกหนึ่งเส้นที่เหลือก็มัดแบบเดียวกันค่ะ มัดย้ำให้แน่นกันหลุด แต่ว่าอย่าดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้ชิ้นงานเสียรูปทรงได้นะคะ และเมื่อเสร็จแล้วจับปลายดิ้นที่เหลืออยู่ตรงส่วนนี้นะคะ สอดไปฝั่งตรงข้าม เสร็จแล้วจัดตกแต่งมุมให้ได้ตามความต้องการ ถ้าปลายดิ้นยาวจนเกินไปก็ตัดออกให้ได้ระยะตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการประกอบชิ้นงานเหรียญโปรยทานข้าวต้มมัดแบบง่ายๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ